สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้จะเราเราจะมาถ่ายคลิปเหรียญหลวงปู่ภูครับ รุ่นครบร้อยปีของท่านนะครับหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารนะครับกทมเรานี่ครับผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยนะครับ ครับนี่เราก็มาเริ่มต้นครับความคมชัดลึกต่างๆครับเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ผมมีทั้งหมดแค่สองเหรียญนะครับทองแดงกับเงินครับเดี๋ยวนี้เป็นเหรียญทองแดงครับ ท่านชมครับชมครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ท่านข้อควรสังเกตต่างๆที่ผมจะให้กับท่านนะครับ ทุกท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับ พิจารณาด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับนี่ครับเมตตาข้างบนนี่ครับเปิดหลังตาเขาจะมีติ่งนะครับ แล้วองค์นี้จะอยู่ข้างล่างครับ เป็นติ่งครับติ่งอยู่ใกล้ๆเมตตาครับ ต้องหาให้พบให้เจอนะครับจุดที่เด่นที่สุดครับ นี่ครับเส้นสายรายละเอียดต่างๆครับ ความคมชัดลึกต่างๆครับ ต้องดูครับต้องพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ เพราะเหรียญนี้มันมีเหรียญก๊อปนะครับ พระอายุครบร้อยปีท่านเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ครับครบร้อยปีครับท่านร้อยกว่าปีครับร้อยปีเศษครับ แต่เศษกี่ร้อยปีเศษเท่าไหร่นั้นท่านต้องไปหาข้อมูลเอาเลยครับ ผมก็ได้แค่แค่อันได้เหรียญจริงมาลงแล้วก็ ถ่ายทำให้ท่านดูครับให้ท่านได้เป็นตั้งข้อความสังเกตกับทุกท่านครับ ให้พิจารณาด้วยอย่าง ด้วยสติและปัญญาของท่านเองครับ และฟังด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นใช่หรือไม่ครับถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับแต่ไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้นะครับ ครับนี่คือหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารครับ รุ่นครบร้อยปีของท่านนะครับท่านร้อยปีกว่าร้อยกว่าปีครับอายุท่านครับยืนยาวครับ ครับหาได้ยากนะครับร้อยกว่าปีครับ เป็นบุคเป็นพระปูชนียบุคคลที่อายุยืนยาวครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นทองแดงครับ ครับความเก่าต้องมีเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าทองแดงเก่าๆบวมๆเบลอๆไม่ใช่นะครับ ความเก่าของโลหะเนี่ยมันบ่งบอกถึงอายุของโลหะการสร้างครับ ท่านต้องพิจารณาครับรอยริ้วจีวรต่างๆนะครับ สังกติต่างๆครับความคมชัดหน้าตานี่ครับ ท่านต้องดูครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับชมไปด้วยกันครับ พิจารณาช่วยกันไปนะครับ สร้างสังคมพระให้สะอาดบริสุทธิ์ครับ สังคมพระเป็นเป็นพระสงฆ์พระสังคมที่ สูงครับเป็นควรเคารพควรที่จะเคารพนับถืออย่างยิ่งครับ ไม่ควรมาสร้างเหรียญเก๊มาลบหลู่ท่านนะครับ ทำอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงด่าใครหรอกครับนี่ครับเส้นสายรายละเอียดครับ เส้นต่างๆท่านต้องดูด้วยนะครับ เมตตาครับหน้าตาหูตาปากจมูกครับความคมชัดความเก่าของโลหะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูไปด้วยกันครับ พิจารณาด้วยกันครับ ปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดานะครับ วงการนี้ครับ ครับเพราะมัน YouTube มันสร้างกันได้แหละครับ ครับ แต่เก๊หรือไม่เก๊หรือแท้ไม่แท้ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสติของท่านนะครับ ครับเลือกที่เลือกที่ใช่รักที่ชอบนะครับ ครับ เช่าที่ปรารถนานะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับเหรียญนี้มันมีเหรียญก๊อปอยู่นะครับ ผมเคยเจออยู่ครับบวมบวมเบอร์ครับ ครับเหรียญเก่าครับโลหะก็ไม่ได้ครับ โลหะต้องได้นะครับความเก่าครับ ครับ ความเก่าต้องได้นะครับ ความแบนความนี่นะครับ ลายกระหนกทั่งต่างๆท่านต้องพิจารณาให้รอบองค์พระนะครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ฟังไปแล้วพิจารณาอย่างดีๆนะครับ ครับอย่าฟังอย่างพระอย่าฟังผมอย่างเดียวครับ สตอรี่ของผมไม่ต้องฟังหรอกครับสตอรี่ของนี่ครับท่านต้องฟังและพิจารณาของอย่างมีสติของท่านเองครับ ท่านจึงจะได้พระแท้นะครับ เพราะปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ครับ เพราะการพยายามทาง YouTube ออกมาได้นะครับบางคนก็เอามาดูครับ มาสร้างสตอรี่ต่างๆครับ ท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมจะไม่เจาะจงด่าว่าใครนะครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับพิจารณานะครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ ที่จังช่างตึกตึกแดงครับชั้นสองครับเขตสวนจตุจักรครับ ครับ เปิดทุกวันครับถึงอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ ครับมาชมได้ครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับอย่างนี้ครับใครใครจะแท้นะครับ ไม่ใช่แท้ที่องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ถ้าของใครมีแบบนี้แท้ทั้งทุกคนนะครับ เราต้องทำใจให้เป็นกลางครับ ครับผมจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดโดยเด็ดขาดครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจครับพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ก่อนใจจะสั่งนะครับ ที่ข้อควรสังเกตที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อครับ อย่าไปฟังนิทานนะครับ กรรมการกรรมเกินมันเยอะนะครับ ครับ เยอะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับอย่าเอาสตอรี่ต่างๆที่เขามาอวดอ้างนะครับ ต้องใช้สติปัญญาของตัวท่านเองนะครับ ผมพูดด้วยความ ปรารถนาดีครับเลือก จากความสุจริตใจของผมครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ครับถ้าใครชอบคลิปผมก็ตามนะครับไม่ชอบคลิปผมไปดูที่คลิปอื่นครับ ครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับไม่ชอบไปดูที่คลิปอื่นเลยครับ ครับ เอาที่ใช่ครับไปที่ชอบครับ ครับมาดูด้านหลังกันครับ ดูครับอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ความคมชัดลึกนะครับดูนะครับ ยันต่างๆต้องดูไปด้วยกันครับองค์ประกอบให้ครบถ้วนนะครับ บีบีแบนเบียนบวมบวมเบอร์ไม่ใช่ใช่นะครับ ดูขอบข้างสิครับเขาเนียนครับปั๊มสมัยก่อนนี่ก็ ปั๊มได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดของโรงงานแล้วครับ ครับโรงงานที่ปั๊มนี่เก่งมากนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับดูครับรายละเอียดต่างๆครับ การรัศมีปั๊มต่างๆเป็นธรรมชาติของการปั๊มเหรียญนี่ท่านต้องดูให้ออกครับต้องไม่บวมเบอร์ครับ ต้องไม่บี้แบนนะครับยันนี่ครับนูนครับตรงนี้ตรงนี้ยันตรงนี้สำคัญนะครับ ดูครับเห็นไหมครับเขามีเส้นซ้อนครับ เนี่ยข้อจุดข้อควรสังเกตครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านข้างกันครับ ครับเห็นไหมครับรอยตัดครับ ครับ ท่านจะเอาตรงไหนครับขยักตรงไหนครับเลือกเอาเลยครับ ถ้าหน้าหลังมันทำได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์คุณ ผมก็ต้องเลิกเล่นแล้วครับ ครับ ถ้ามันทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยอย่างนี้ครับ ถ้าสวยอย่างนี้เอามาขายผมก็ได้ครับถ้าไม่แพงมากครับ ผมรับซื้อครับ แต่ผมไม่ได้รับซื้อแพงๆนะครับ ผมไม่ใช่คนขี้คุยนะครับ ผมพูดจากใจของผมจริงๆครับ พระเหรียญอย่างนี้ของใครก็แท้ครับดูครับเห็นไหมครับรอยตัดครับ ครับรอยตัดเป็นขยักขยักครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยนะครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ ครับ เหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับคมชัดลึกครับ แบนครับรัศมีการปั๊มต่างๆ ท่านต้องดูเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ เขามีนะครับเขาเล็กรายละเอียดครับ พระเขา ปั๊มตื้นครับแต่มีความคมชัดครับ ครับ ไม่ขาดตอนนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับหรือชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ